ขออนุญาตถามนะครับ มาจากอำเภอใดครับ เบญจลักษ์มาหางัวแบบใดราคาใด โหมาเลาะ โอ้ถ้าถึกๆมาจากเบญจลักษ์แถวบ้านเสียวหนองงูเหลือมเป็นท่านนะครับ หาพี่น้องงัวตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นข่าว อ่าเขาหูนะครับงัวตัวเมียนี่ ประเทศไทยยังมันสิบ่ให้ส่งออกนะครับนะ ก็อู้พี่พงษ์ <laughs> นี่ว่าพี่สวัสดี โอ้ อ่าอ่าตามสบาย <laughs> เขาว่างัวตัวเมียนะครับไทย ยังยังที่ <laughs> เขาว่า บ่ให้ส่งออกนะครับนะก็ เหตุการณ์นี้ก็ เรื่อยๆครับค่อยมีมาเรื่อยๆครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ออกคือเขาแหละพี่น้องเด้อคิดว่านะครับล่ะ ตอนนี้ก็งัวผู้ยังมาแห้งนะครับแล้วก็ งัวผู้แล้วก็เป็นควายนะครับนะควายควายผู้นะครับนะเน้นงัวผู้ไปก่อนแล้วก็แม่ลูกนะครับแม่ลูกซื้อขายในประเทศนะครับจ้ะ แม่ลูกซื้อขายในประเทศ อ่ะได้ประมาณสามสี่นาทีอีกประมาณสี่ห้านาทีเดี๋ยวจะลงให้พี่น้อง เบิ่งกลุ่มที่สองครับซึ่งเย็นวันศุกร์นะครับก็เข้าแล้ว อ่ามาจากอำเภอใดถามนี่ โหเป็นจลากแถวหนองงูเหลือมแถวบ้านเสียวหุ่นนี่เนาะ อืม มาหางัวแบบไหนราคาใดนี่ หรือมาเลาะ เบิ่ง เออมาเลาะนะครับมาเลาะมาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งราคา <laughs> มาแล้วบ่
กำลังได้ขายตัวนึง
งัวผู้น่ะบ่
ง้อแม่ครับขาย
โอ้ เที่ยงนะครับ เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ น่ามาจากอำเภอใดครับขอถามหน่อย
กันทะลัก
กันทะลักตำบลอย่างอยู่กันทะลัก โอ้ภูเงินโอ้ ทุเรียนหลายพี่น้องผลไม้หลายภูเงิน แม้กระทั่ง อ่าฝรั่งหกสีดามื้อนี้นะครับภูเงินนี่เส้นอ่ากันทะลักศรีสะเกษนะครับ ภูเงิน ดินเขาเป็น บ้านของเอิ้นผู้ดินแดงนะครับนะพ่อใหญ่ผมอยู่หั่นล่ะพ่อใหญ่สิทธิ์เราเสียแล้วนะครับเสียเอาใหม่ๆนี่ นี่เขามานักกัน อยู่กันทะลักนี่บ่ โอ้ศรีเกษ ตั้งใจมาหรือมาธุระ โอ้เข้ามายังทันอยู่ เข้ามา โอ้เจ๊เจ๊ผมเอิ้นลูกค้าให้เจ๊แล้วเด้อ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพุ่น เข้ามาเข้ามา พี่น้องอยากได้สองหมื่นแปดเขาให้สองหมื่นหกนะครับ แม่มันร้อยสี่สิบ อ่ะประมาณร้อยสี่สิบสองได้นะครับนะ จงเบิ่งฟันพี่น้องเพราะว่าเขาเขาเฮ็ดแล้วนะครับ แม่บ่ฮู้ว่าลูกจักโต ลูกแดงดีนะครับเด้อ นี่หัวหล่นธรรมชาติ ลูก แดด ลูกจักเดือนหกเดือน ประมาณ เขาให้สองหมื่นหกนะครับนะ บรรยากาศพี่น้องแม่ น้ำไตคือแม่ครับ ลูกร้อยยี่สิบห้าพุ่นนะครับนะเออยืนงามดีพี่น้องลูกในเบิ่งท่าให้นิดหน่อยเอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าต้องให้เพิ่นคุยกันก่อนเพิ่นซื้อขายกันก่อนนะครับก็จะบ่ได้รบกวนเพิ่นพี่น้องก็กดข้ามได้นะครับเด้อกดข้ามได้เดี๋ยวผมจะคือเป็นตัวหนังสือให้เนี่ยได้ยินว่า สี่พัน โอ้ยคันสี่ขึ้นหลักสาม
โอ้ยมันดูว่าเลยมีแต่จะเบื่อจะหัวมัน อ้างงัวตกใหญ่เนาะ
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผมก็ขาดโรงเรียนไปอาทิตย์สองอาทิตย์
นางลีลาตายแท้ดิ
<laughs> หายเลยพี่น้อง
มันขายบ่ได้ลูกพี่ขาดทุนเจ้าให้น่ะ งวนไม่ได้หน่อยเนาะมันซื้อไม่ใช้หาปัญหา
รักได้อ้าย
สอง
โอ้บ่ฮอดสามเลยให้สองหมื่นห้าพันห้า หาพี่น้องนี่ครับ เบิ่งเพิ่นให้เท่าใดร้อยสี่สิบห้า งัวตัวนี้มีลูกสองตัวตัวสามอาจจะสมบ่ติด หูถึงปากเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นให้เท่าใดเดี๋ยวขึ้นเป็นตรงซื้อให้เพิ่นให้เท่าใดบ่ครับ
คนขายมันก็อย่าได้ถือแล้วคนขายคนซื้อเนาะแต่คนขายเดี๋ยวมัน
รักใด
ฮะ
รักใด
สามหมื่นกว่า
บ่เขาให้เท่าใดบัดนี้
เป็นให้ซ้ำสามหมื่น
โอ้ให้เพียงๆว่าหั่นเวียดบ่
แต่ของจะเอา เวียดแต่ของจะเอาจะสามหมื่นกว่ากูเอาสาม
โอ้ เวียดนี่ซื้อออนไลน์เลยบัดนี้
สามหมื่นสี่
แหมแน่นอนแฮงเวียดนี่
แล้วสามสิบสาม
อยู่ไสอยู่ร้อยเอ็ดบ่โอ้
จ้าคือกันโทรมาพันหนึ่ง
โอ้สามหมื่นพัน
บัดบัดซื้อจะไพ่ไปส่งหรอบัดไม่เข้าค่ายไพ่ไปส่ง
โอ้เวียดโอ้คนนี้คนซื้อควายเด้อโอ้เราซื้อเลเด้อ
อื่นจังไหนมื้ออื่นมาอันนี้บ่ได้ไป
ซื้อขายออนไลน์เออซุมื้อนี้ง่ายแล้ว <laughs> บ่ต้องมาฮอดตลาด
เขาบ่ได้ไปมื้ออื่นน่ะ
สามหมื่นพัน โอ้ยตะกี้งัวงามนะครับงัวตัว คุณอ้ายแล้วขายควายเอ้ยงัวอยู่สองตัวพี่น้องนี่พอดีลอยๆมาถ่ายงัวให้พี่น้องเบิ่ง อาพอหูราคา งัวไทยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวต่องัวไทยอีกจังหน่อย สามหมื่นก่อนพี่น้องนะครับสามหมื่นบาทเวียดนามให้ ยาวนะครับนะร้อย ห้าสิบนะครับได้พี่น้องห้าสิบ ถึงร้อยห้าสิบห้าเลยนะครับเหยียดเหยียด ยาวงัวตัวนี้ หูถึงปากนะครับลูกกระทบพี่น้องนะ เวียดให้สามหมื่นโอ้บ่เห็นงัว งัวลอยเลี้ยงสามหมื่นโดนละ นี่ท้าย สามหมื่นบาท เขาให้นะครับนะ บ่ได้อ้วนแห้งนะพี่น้องนี่ท้าย เป็นงัวแยกลูกนะครับนะ แยกลูกบ่ทันได้ขุนนะครับเป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ย เพศสี ก็บ่ สามหมื่นนะครับ เออน้ำไต้ อ่างดีนะครับนี่พี่ อืม อ่ะ เดี๋ยวใช้เบื้องหน้าเนี่ย นี่
เลี้ยงแล้วรถแล้วเลย